ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านตากแว้ง หมู่ที่สี่ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด กระทรวงมหาดไทย มีข้อสั่งการให้กรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินการขับเคลื่อนต่อยอด และขยายผลดำเนินการขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยบ้านตากแว้งยังมีเส้นทางที่สามารถพัฒนาให้มีการปลูกผักแบบเต็มพื้นที่ตลอดเส้นทางได้ ดังนั้นผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่ายจึงร่วมกันบูรณาการดำเนินการสร้างคลังอาหารให้กับชุมชนด้วยการปลูกผัก ผลไม้ พืชสมุนไพรทั้งสองข้างทาง เช่น มะกรูด มะนาว กล้วย มะม่วง มะละกอ กระถิน แค ชะอม เป็นต้น ซึ่งมีการจัดกิจกรรมในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการ หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวาระครบ หนึ่งร้อย ปีวันประสูติ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับเกียรติจาก นายชำนาญวิทย์ เตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานเปิดโครงการ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนา บ้านตากแว้ง หมู่ที่สี่ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด โดยร่วมกันปลูกผัก ไม้ผล สมุนไพรสองข้างทาง และในพื้นที่สาธารณประโยชน์ รวมถึงปลูกพืชผักสวนครัว และพืชสมุนไพรทุกครัวเรือน เพื่อให้มีความมั่นคงทางอาหาร สามารถลดรายจ่าย และเพิ่มรายได้จากการปลูกไม้ผล ผักสวนครัว และพืชสมุนไพร เกิดความรักความสามัคคี มีสวัสดิการชุมชน สังคมเกื้อกูล มีสิ่งแวดล้อมและสุขภาวะที่ดีในชุมชน ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เฮ้